สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่นะครับ อันนี้น้ำฝนตกใหม่จะออกสีแดงๆหน่อยนะครับผม ถ้าน้ำสีใสจะสวยกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศกันครับ ที่เขาใหญ่นะครับ บ้านนอกคอกนา สวยนะครับ พาเดินชมดูบรรยากาศ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ทางเดินไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่ นี่ครับประตูเข้า <coughs> กดล็อกก่อน ไปกันเลย นี่ครับ เขาจะทำเป็นทางเดินอ้อมไปตามห้องพักครับ ในตรงกลางก็จะเป็นแปลงผัก นี่ครับ แปลงผัก นี่ครับ ทางเดินทำอ้อมเดินไปครับ ถึงนู่นครับ เดินอ้อมไปได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมครับ อันนี้ก็เป็นมุมสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่น พาชมแปลงผักก่อน ผักต่างๆที่เขาปลูกทางบ้านนอกคอกนาเขาปลูกไว้ บรรยากาศดีมากครับ มีส้มโอด้วย ก็เป็นภูเขา ภูเขาก็ยังห่างอยู่นิดหนึ่งครับ ไม่ได้ติดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมสะพานไม้ไผ่ นี่ประตูที่เราเข้ามา ไปกันเลย นี่นะครับ ทางกฎของทางรีสอร์ทเขาติดป้ายไว้ บรรยากาศนั่งตกปลามากครับ นี่ แผนที่ อธิบายได้ละเอียดมาก ไปกันเลย บรรยากาศบ้านนอกนะครับ บ้านนอก feel ธรรมชาติ นี่เป็นบ้านพัก ทางเดินไป ทางเดินยาวมากครับ นี่ก็เป็นบ้านพัก ราคาเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับ หรือสอบถามไปทางเพจเขาก็ได้นะครับ บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ ดีครับบรรยากาศดีมากครับ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศสวยสุดๆ เดี๋ยวพาไปชมห้อง ที่ผมจองไว้ บรรยากาศร่มรื่น มีกระรอกวิ่งด้วยนะครับ บางหลังก็จะมีดาดฟ้าด้วยนะ บางหลังก็จะมีดาดฟ้าด้วย แต่หลังของผมไม่มี หลังผมจะเป็น2ชั้น นี่มีชื่อบ้านด้วยนะครับ มีชื่อบ้านของแต่ละหลังด้วย นี่ดูหลังนี้ หลังนี้ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง เราเดินมาจากนู้นไกลๆเนาะ เดินอ้อมมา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 จนถึงตรงนี้ และฝั่งนึงก็เป็นสะพานเดินอ้อมมาถึงฝั่งนี้ มาบรรจบกัน นี่ครับชื่อบ้าน ของแต่ละหลังแต่ละหลังจะมีชื่อ ถ้าตอนกลางคืนนะคุณ น่าจะมีไฟน่าจะมีสวยประดับสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวรอชมตอนกลางคืน นี่บ้านที่ผมจองไว้นะครับ ชมกัน นี่2ชั้น เดี๋ยวพาไปชมข้างใน ชื่อบ้าน ดอกเด ใช่หรือเปล่า อ่านว่ายังไงครับ บ้านดอกเด เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ฟาบ ฟาบ นี่ มี2ชั้นครับ สวยมาก ตกแต่งได้สวยมาก 2ชั้น เดี๋ยวอีกหน่อยพาไปชมข้างบน ไปชมห้องน้ำ แล้วต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ ที่อาบน้ำ มีอ่างอาบน้ำด้วยครับ ดูทุกคนอ่างอาบน้ำ เดี๋ยวพาออกไปดู อ่างอาบน้ำก็เป็นธรรมชาติมาก มีนกด้วยทุกคน มีนกด้วย อ่างอาบน้ำเป็นธรรมชาติมาก ดูดิ ข้างหลังก็ติดคลองครับ คลอง ติดคลองน้ำ นี่ครับชั้นที่ 2 โผล่มาเห็นอ่างอาบน้ำเลย นี่ทางที่พักเขาเตรียมดอกไม้ใส่น้ำไว้ให้เราฉ่ำๆ ดูครับ เย็นดีมาก ดอกไม้ ดอกจริงครับ ดอกไม้จริง เดี๋ยวขึ้น มีต้นมะพร้าวด้วย เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น 2 กันครับ ไปกันเลย เตรียมขึ้นบันไดครับ ชั้น 2 นี่ เป็นบันไดวนๆ บ้านมีแอร์ด้วยนะครับ นี่ชั้น 2 ก็จะมีแอร์ให้เหมือนชั้นล่าง นี่เขามีรองเท้าให้ด้วยนะครับ รองเท้าดาวเทียม มองลงไปจากชั้น 2 ข้างล่างครับ สวยครับ บรรยากาศดี ได้ฟีลไปอีกแบบ ดู พาส่องลงไปดูสระว่าย สระอาบน้ำกัน นี่ เป็นฟีลถ่ายรูปสวยอีกแบบหนึ่ง ไป ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม